ม กะขะ อ้าว กะงะ เดิกเดิกมาเป๋นน้ำเจ้าฟ้า เอาของคิงใส่ฮูฮา เอาของฮาใส่ฮูของคิง อ่ะ เอาก่อนเลยอ่ะ มา ใส่เลย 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 ใส่
ว่า ตึงก้นมาหยัง อาจ๋ารย์ อย่างนี้ฮาบ่เอา อยู่กับฮาจะดี บ่เอาคนอื่น ให้โดดน้ำต๋ายดีกว่าบ่า ต๋ายมันแล้วมันรอดเนี่ย อยู่ไปก็หนักโลก อยู่ด้วยกั๋นจะดี หนีหาบ่เอาคนอื่นเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เปื้อน หยัง คิงไห้หยัง
เมียละนะ
โอ้ คิงไปไห้ยิงหยัง คิงผ่อฮานี่ เมียฮาละไปสามคนแล้ว ละไปสามคนแล้วนะ
เนี่ยใดมันละเฮาอะ
บ่ได้ฮาเอาเมียแหมคนนะ ฮาไปลงยันต์บ้านอาจ๋ารย์เสมขี้หัว ตี้ผ่อนี่ บ่าเดี่ยวเมียฮาปิ๊กมาสามคน เมียเก่าปิ๊กมาหมดเลย
โอ้ อี้เปิ้นก็เก่งอะ
บ่เก่ง อาจ๋ารย์เสมนี่เก่ง ได้ไห้ป้าขี้ไปขี้ไปอ่ะ
ปะ พาผมไปแอ่วหาอาจ๋ารย์เสมปะ
เออ ห้ามกึ๊ดเนอะ กึ๊ดสั้นนะบ่า เออ เออ ปะ
ปะ
ได้ไห้ป้าขี้ไป เข้ารถ โอ้ย ไอ้เปื้อน ไอ้กำกึ๊ดสั้น ห่านี่ คิงนี่นะ คิงมาท่องมาถามหาก่อน เออ ไอ้ห่า ได้ ปะ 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 ไอ้มาอาจ๋ารย์เสม ลงละ ไอ้นี่ใหญ่นะ ลง อาจ๋ารย์ครับ อาจ๋ารย์อยู่ก่อครับ
เดี๋ยว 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 โอ้ อาจ๋ารย์ขึ้นตั้งแต่เจ๊า
โอ้ สวัสดีครับอาจ๋ารย์
โอ้ หวัดดี หวัดดี
บักข้าวมาอย่างนั้น ซื้อตี้ไหนมาเนี่ย ปู๋จาลูกไหนมาเนี่ย
ผมได้ อันนี้ของรุ่นเสือเฒ่าแล้ว
โอ้ ให้ขังขนาดเนอะ แล้วผมมาไม่ใช่อี้นะ
ของครูบาอาจ๋ารย์ เปิ้นหื้อไว้ เอา ว่ามา
อาจ๋ารย์
ใจ๋ใหญ่ ใจ๋ใหญ่ มาผ่อวันต๋ายกาบ่าใหญ่
มาส่งมัน เมียมันละ
บ่ใจ้มาผ่อวันต๋ายกา
มาผ่อครับ วันต๋ายอะ
อ้าว นี่หยังอะ
เมียมันละได้ 3-4 วัน มันเสียใจ๋
โอ้ เมียละ
มาไห้ไปก๋างโต้งปู๊น
ฮะ
เออ
ไปก๋างโต้งเลยกา
ผมจะจวนมันไปกิ๋นข้าวนะ ไปเซาะหามันไปก๋างโต้งปู๊น
ไปหยังขุดปูกา
ละผมไปมีคนใหม่นะ
บ่ใจ้ละ ไปหยังก๋างโต้ง ไปขุดปูกาว่าใหญ่
จากไปกระโดดน้ำ
เออ ก็ยังบอกเฮ้ยมันตาย <laughs> พามาหา
ดูไหม ดูเปี้ยนนี่เปี้ยนฮักครับ เปี้ยนฮัก ฮักที่สุดนะครับ เปี้ยนคนนี้ครับ
ครับผม
ครับ เมื่อกี้ลาบกินนะ จะไปเอาตัวมันมากินนะ ถ้าไปให้อยู่กลางต้ง เมียละแล้ววันเนี้ยละ
อ๋อ แล้วสมศักดิ์ที่ทำไปเป๋นใยพ่อง โอเคก่อ
โอ้โห เมียสามสี่คนตี้ละไปนะ ปิ๊กมาหมดนะ บอกก่อน
โอ้ เอาจ๋นฮูดังเป๋นแผลเลยด่ะ
แม่น คอตวยเนี่ย คอนี่ตวยเนี่ยเออ
คอตวย
ผมบ่ได้อยู่ได้ยังอ่ะ โอ้
สี่ห้าคนปิ๊กมาหมด
เออ เข้าบ้านมาก็ลุมใส่ ลุมใส่ โอ้โห
ฮูดังบ่ได้อยู่ได้ยัง
บ่ได้อยู่ได้ยังเลยบุญอย่างเดียว
เอา เอาไว้ใหญ่บุญอย่างเดียว
บุญอย่างเดียว เนี่ย พอแดงนะ ว่าจ๋ำมันมาเนี่ยฮะ
โอ้ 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 นี่อาจ๋ารย์เคยไปหาหมอเหมือนกั๋น มาค่ำนะ
อาจ๋ารย์คอเด้อ
เจ็บคอเลย
อาจ๋ารย์
อาจ๋ารย์
ว่าไง
นั่นหยังอะ
โอ้ นี่มันของบ่ได้ ของครู มันครูมีบาเนอะ
มันหยังไม่ใหญ่
เออ ตังลุ่มนี่มันมีปัญหาแล้ว มัน
อาจ๋ารย์ ของครูมีบา เดี๋ยวผมจะไปก่อนนะ อาจ๋ารย์เยียะเนอะ เยียะอย่างตี้ผมเยียะผมนั่นนะ
ได้ ได้ ได้
ลงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างผม
โอ้ มันมีปัญหา ถ้ามันดี
ใหญ่เนอะ เดี๋ยวผมมาจัดก๋านมัน
ได้
เดี๋ยวผมจะฟั่งไปฮับเมียอยู่
โอเค
คิงอยู่นี่เนอะ
คิงล่าหากะ
บัดละเดี๋ยวให้ไปฮับ มาฮับคิง
เออ
นี่เข้าใจป่ะ
เออ
เออ อาจ๋ารย์ผมไปก่อนนะครับ
โอเค
ครับ โอเค สวัสดีครับ ครับ ครับ
เอาอย่างเก่านะ อย่างสมศักดิ์เนี่ยได้อย่าง
ครับ เอา
โอเค
เห็นว่าหูดังมาอย่างเหมือนผมนะ
โอเค ได้
แดงหมดเรื่องเยอะ ไปก่อนนะครับ
บัดเดี๋ยวนี้เปื้อนมาส่ง เปื้อนว่าหื้อเยียะแบบเปื้อนอย่างสมศักดิ์เลย
ครับ เอาอั้นก็ได้
อ้ายจะเยียะแบบนั้นเลยกะ
ครับ
มันบ่ใจ้นะหน้าทอง นี่มันเป๋นนะแว่นฮู้ขี้ทอง ได้
ได้
เตรียมใจ๋ไว้ ถ้าว่าจะเยียะนะเด้อ
ครับ
ลิ้นดีก่อ ลิ้นดีอยู่ก่อ
ดี
ลิ้นดี
ลิ้นผมดีครับ
ไอ้ ลิ้นอี้ล้ำเหลือบะ ยังอี้ยังละอยู่ว่ะ โอ้
ก็น่าว่า
นักแก่พ่องเนอะ
ครับ
บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวเข้าห้องมาทำตวยอาจ๋ารย์ เดี๋ยวอาจ๋ารย์จะจัดหื้อแบบปิ๊กมาเวยๆ เลย
ครับ
อุ้ย ขนลุกเลย โอ้โห กากผาอ้าวกะงะ เดิกเดิกมาเป๋นน้ำเจ้าฟ้า เอาของคิงใส่ฮูฮา เอาของฮาใส่ฮูของคิง จักออกมามันเหลืองเอิ่มหมมีกาขี้
โอ้ มัวกะเตดอยู่ฮะอาจ๋ารย์ เข้าใจ๋อะ
โอ้ พวะ พวะ พวะ
พวะ พวะหยัง น้ำลายเต็มแน่ฮะเนี่ย
ไป สวดคาถาเรียบร้อยหมดแล้วเด้อ บ่าเดี่ยวนี้นะ เอาแบบสมศักดิ์เลยอะ
ครับ
เดี๋ยวอาจ๋ารย์จัดหื้อกะ บ่มีปัญหา พันเลยเนอะ พันหื้ออาจ๋ารย์แฮงๆ <laughs> มา เอาก่อนเลยอะ มา ใส่เลย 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 ใส่
ว่า กึ่งก้นมาอย่าง อาจ๋ารย์ ห้ามเอา
ห้าว
ห้ามเอา
ก็ไหนว่าจะเอาแบบสมศักดิ์ บ่ใจ้กา
เออ ห้ามเอาละ
ครบเซต บ่ใจ้กา
ห้ามเอาละ
มานี่ก่อน มาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ ห้ามเอา
ขอพันหื้อกำลอ
เออ ห้ามเอา
เออ อะหยังก็บ่เอาสักอย่าง ว่าจะมาเยียะ อยากจะมาเยียะ แล้วก็มาเยียะสักอย่าง มานั่งนี่ก่อน นี่เลย เอานี่ไปกิ๋นเลย X-FOX โสมถั่งเช่า นี่ เอาไปกิ๋น บำรุงร่างกาย ฟิตปึงปังแน่นอนเลย บ่ต้องกั๋ว เผลอๆ จะใจ๊เตียวแตนตี๋นได้เลยเนอะ เอาไป
แล้วเมียผมอีปิ๊กมาแต๊กา
โอ้ แน่นอนก่ะ ปิ๊กมาแน่นอนก่ะ
เออ
ลองเอาไปกิ๋นผ่อสองกระปุกก่อน
ครับ
ถ้ามันดีปิ๊กมาซื้อแหม
ครับผม
ได้ก่อ
ได้
เออ
ถ้ามันดีนะครับ
ถ้ามันดี
ถ้าเมียผมปิ๊กมานะ
แน่นอนก่ะ
ครับ
ปิ๊กมาแน่นอน ฮับประกั๋น
ครับ
ปึงปังกั๋นแล้ว แน่นแท็กกั๋นเนอะ
ครับ
โอเค ลองเอาไปกิ๋นผ่อเนอะ
ครับ
โอเค ไป ไป
ถ้ามันดี จะปิ๊กมาซื้อแหม
โอเค
ครับ
อยู่เมินๆ เนอะ
ครับ
อยู่หื้อจ๋นได้ปิ๊กมาซื้อเนอะ
ครับ
แต่ไปฟั่งเดซมอลเล่เนอะ ไป
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เมียคิงปิ๊กมาแน่ ฮับประกั๋น ฟิตปึงปัง แน่นเอียดเอียด อะจืด
ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว